ตอนนี้ผมมาอยู่หน้าร้านปลาทองเกตนะครับ อยู่ตลาด เจเจมอนะฮะ ตลาดสัตว์เลี้ยงเจเจมอหรือตลาดปลาจตุจักรนะครับ ก็มีคอมเมนต์ให้อัปเดตปลาทองเกตเนาะ เริ่มจากตรงไหนข้างในข้างนอกก่อนแล้วกัน เริ่มจากตู้นี้แล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นปลาหอยักษ์นะครับ สีค่อนข้างสดเลย ปลาใหญ่กว่ากำมือผมนะ ถ้าเทียบนะครับใกล้ๆปลาตัวใหญ่กว่ากำมือผม เท่าที่สังเกตก็คือผมคิดว่าหางสั้นน่าจะใช่ด้วยนะครับ เป็นสายพันธุ์หางสั้นเนาะตัวกลมหางสั้นนะครับ แล้วก็กระโดงครีบว่ายก็จะสั้นหมดเลยนะครับ กระโดงบนครีบว่ายหางอะไรพวกนี้จะสั้นหมดเลย ตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยนั้นเราเข้าไปชมด้านในกันเลยนะฮะ อ๋อ ผมก็ไม่อ่านเนี่ยด้วยความไม่อ่านสายพันธุ์ใหม่ อุ๋งอุ๋งนะครับ อุ้ย ตัวละ 10,000 บาทนะฮะ ราคาตัวละ 10,000 บาทนะ เรามาดูตู้ถัดมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมเมื่อกี้เขียนไว้ว่า 10,000 นะ ถ้างั้นผมก็จะมาไล่ราคารองลงมานะครับ ขออนุญาตมองหานิดนึงว่าตัวไหนเป็นรองลงมา ก็น่าจะเป็นตู้นี้นะครับ 5,500 4,500 แล้วก็ 3,500 นะครับ ราคาปลาทองนะ สายพันธุ์ใหม่อุ๋งอุ๋ง super size 5,500 คือตัวไหน อันนี้ผมไม่ทราบเลยนะครับ ไอ้ 5,500 4,500 3,500 เนี่ยผมไม่ทราบว่าตัวไหนนะครับ เอาเป็นว่าถ่ายรวมๆไปเนาะ เท่าที่ผมสังเกตตู้นี้นะครับ หางและครีบเครื่องกระโดงจะยาวกว่าตู้ตัวละหมื่นนะ เนี่ยสังเกตนะฮะว่าหางจะกว้างและยาวกว่านะครับ นะถ้าตู้นั้นจะสั้นๆแบบนี้เนาะ ทีนี้จาก 5,500 4,500 3,500 นะครับ ก็จะขยับมาที่ผมขอมองก่อน ก็น่าจะ 2,000 ตู้บนนะครับเฮ้ยอันนั้นมัน3ตัว 2,000 เอ๊ะถ้างั้นก็น่าจะตรงนี้เนาะ แพนด้า3สี 3,000 นะครับ นี่ลองลงมาก็คือ 3,000 แพนด้า3สีก็คือน่าจะเป็นตัวนี้เนาะ เป็นปลา3สี ก็น่าจะทั้งหมดตู้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> มี2ราคานะครับมี 3,000 กับ 2,200 นะครับ ก็น่าจะใช่ชุดนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ปลาคึกมากเลยอ่ะ พอหลังจากนั้นก็จะมาที่ 1,200 นะครับ หอยักษ์3สี
เนี่ย ไม่พาเนี่ย นี่แหละมันพาเอาแกะ ปลาไว้ใจ
ตระกูลฮอลันดานะครับน่าจะหมดแล้วนะครับ ก็จะมี 1,600 ด้านบน 1,600 แล้วก็3ตัว 2,000 นะครับ แล้วก็ถูกสุด3ตัว 1,000 นะฮะที่ขึ้นตู้โชว์นะ ก็น่าจะราคาถูกสุดคือ3ตัว 1,000 นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตระกูลปลาสิงห์นะครับ ปลาทองสิงห์ ก็จะเริ่มต้นที่ตู้นี้นะครับอันนี้คราวนี้ผมจะไล่ย้อนจากถูกมาแพงนะครับ
นี่ป่ะ
290 บาทตู้นี้นะครับ ขอย้ำนะครับร้านนี้เป็นราคาปลาเกตเนาะ เผื่อท่านใดที่มาเห็นราคาจะได้เข้าใจว่านี้คือปลาคัดเกตนะฮะ ราคาปลาสูง พอหลังจาก290ถ้าเป็นตระกูลสิงห์ก็จะ550นะครับก็คือตู้นี้
ไม่เถอะ อยากเรียกว่า พี่จอไปนั่งอะไรตรงนั้น
แบบนั้นสวยนะ
งอนเหรองอนแม่เหรอ แม่ไปทำอะไร
แล้วก็ขยับราคาขึ้นมาเป็น950ก็คือตู้บนนี้นะครับ โอ้โหตัวนี้วุ้น สีทองแดงก็สดมากเลยนะ แล้วก็น่าจะเป็นที่ตู้นี้ละ 2,000 ราคาขึ้นมาก็คือแดงขาวแดง 1,500 5 สี 2,000 นะครับ5 สีน่าจะสวยเลยอ่ะ5 สีสีสวยมากเลยนะครับ แล้วก็ถัดมาน่าจะเป็นสิงห์ดำตามมิตรนะครับ แท้ไม่ลอก เผื่อท่านใดไม่เข้าใจนะครับ คำว่าแท้ไม่ลอกคือสีดำจะไม่เปลี่ยนแปลงจะไม่มีการลอกสีอื่นนะครับปลาทองจะมีการลอกสีผิวนะครับ เบื้องต้นเกิดมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีดำอะเนาะ หรือออกดำๆเงินๆหน่อยนะครับแล้วเขาจะลอกสีผิว แต่ส่วนนี้ก็คือดำตลอดจะไม่มีทางลอกนะครับเขาจึงเรียกว่าแท้ไม่ลอกนะฮะ ซึ่งจะเป็นสายพันธุ์ที่เรียกว่าดำตามมิตรนะฮะ โอเคนะฮะน่าจะหมดแล้วนะฮะ แล้วก็ข้างนอกนี้จะเป็นแบบปลาราคาพื้นฐานทั่วไปนะครับ ไซส์เล็กทั่วไปเลย ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับและยังไงผมจะเข้ามาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะฮะเพราะว่ามีคอมเมนต์ขอชมปลาทองเกตนะครับซึ่งวันนี้ก็มาก่อน1ล้านแล้วกันเนาะขออนุญาตที่เขาถ่ายได้ที่เขาให้ถ่ายแล้วก็ขออัปเดตที่ร้านนี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ